สวัสดีทุกคนนะฮะพบกับช่องเฟจิต้าเซเว่นนะฮะผมใช้เสี่ยวจิบหาย บางครั้งผมก็งงเหมือนกันนะว่า กูเล่นเกมนี้ทำไม เล่นแม่งไม่เคยได้มงกุฎเลยนะฮะพวกเกม Fall Guys นะฮะ Fall Guys มาฮะข้ามไปตอนในห้องดีกว่าไอสัตว์กูจะหลับแล้วไอ้เหี้ยเกมนี้แม่งรอห้องนานชิบหายข้ามฮะ เจ็บแม่มด่านนี่อีกแล้วไอสัตว์เล่นมาเกือบ10 ตาไม่เคยผ่านเลยเปรต มาชน มาเล่นกันเลย ไม่เสียงเกมมันเบาไว้สัตว์ นอกจากกูคิดเอง ตกเหนื่อยวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเน็ตหลุดอีกแล้ว <laughs> เอาไม่ นี่คนน้อยลงเปล่าวะปกติ60 คนไหมเหรอชักแม่งวิ่งฮะไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้วโอ้ ยาวซอยยิงซอยยิงไปแล้วครับตอนนั้นขึ้นไปครับตัวครับ ตัวครับ เอาเชี่ยนอนทำไมล่ะง่วงก็นอนบ้านสิไอ้สัตว์ไปแล้ว โอ้ยหลบหลบเพื่อนเป็นชวนกูทำไมล่ะโอ้เด็กทำไม เอาไปครับไปแล้วรถ โดยที่อะไรคิด ไปแล้ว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 โอ้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขึ้นไปลูกขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยผ่านผ่านไอ้สัตว์ครั้งแรกในชีวิตที่ผ่านด่านแรกฮะด่านแรกด่านแรก อึดใจไว้ อึดใจไว้ เฮ้ยเฮ้ยด่านแรกผ่านวะผ่านแล้ววะ เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปดีขึ้นไปลูกขึ้นไป อีกเต้นเลยอีกเต้นเลยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไหนก็น้ำตาไหลข้างเลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยเว้ยที่ผมผ่านด่านแรกอ่ะ เป็นเกมแรก ของจริงๆนะที่ผมผ่านด่านแรกนะฮะทั้งที่แม่งเล่นเกมนี้แม่งมาเกือบ10 ตาแล้วนะจุดนี้ ตอนนพิราบ ไม่จะถึง top 20อ่ะไอ้สัตว์คิดไง กระจอกของพวกมึงอ่ะ สัตว์คนก็น้อยอยู่แล้ว หายไป7 คนฮะ คนบอกว่า ยิงตกเลยอยู่น่า7 คน มันตอนแรกมี48 คนคิดบ้าอะไรวะเนี่ยด่านไหนด่านไหนด่านง่ายบ้างเถอะ ด่านง่ายบ้างเถอะด่านง่ายบ้างเถอะไอ้สัตว์กูขอละไม่เอาด่านนั้นนะ โอ้โหแม่งด่านนี้กูไม่เคยผ่านจริงๆเลยนะเว้ย แม่งไม่เคยผ่านไอ้สัตว์เลยให้กูเล่นทำไมวะ ไอ้สัตว์เล่นทีไรกูต้องเจอด่านปฏิบัติ ปฏิปักษ์กับกูทุกเทเลย เง่งไม่ค่อยอยากอัด Fall Guys อย่างเงี้ยแหละไอสัตว์แม่งไม่เคยผ่านสักตา29 คน <laughs> ไปแล้วฮะตัวนี้ไปแล้วฮะไปแล้วตัวนี้ไปแล้วโอ้โหไปอย่างรวดเร็วฮะ I am the flag นะฮะไปแล้วฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะไอสัตว์ ไปฮะอันที่สองฮะ โดด โดดทำไมอ่ะเออนั่นแหละถูกแล้ว <laughs> โดดเออนั่นแหละ มีหน้ายากหน่อยครับขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเออชุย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 คืออะไรไม่รู้ไปไปเลยเอาเลยไปละไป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  เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยว เฮ้ยมองซ้ายมองขวาในสังสาระก็มาไปละ ผ่านแล้วฮะจุดนี้ โอ้โหแม่งไปกันเต็มทุกคนเลยฮะ ไป นั่นแหละขอบคุณมากครับที่ช่วยปัด ไม่ปัดไม่ผ่าน เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยไอ้สัตว์ไปติดติดติด อุ้ยอุ้ยอุ้ยวู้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  เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
No, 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 no.
ผ่านยังไงวะสัตว์บอกหน่อย เอ้า ละเมอเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห กระโดดข้ามอยู่วะ โอเคโอเค เอ้ยมันยากว่ะมันยากที่คิดว่ะ เฮ้ยไปทางนู้นที่ นั่นแหละไอสัตว์เจริญเถอะเฮ้ยอีกสองคนนั่นน่ะไม่ทันแล้วปล่อยเมาส์ด้วยนั่นแหละตกก่อนกูตกด้วยไอสัตว์ โอ้อะไรวะ แม่งไม่เคยชนะไอสัตว์มงคืออะไรวะเกมนี้ ของดีรออะไรเขินเขา เออแล้วไงต่อ resume ไหม resume ไหมเออ resume อ่ะมึงค้ากูนั่นนี่ทำไมเนี่ย resume สิ What the fucking hand bro? Hey hey you I pay I go pay now โอเค เออ ถามจริง ให้พี่กดอะไรน้องบอกพี่หน่อยดิ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เออนี่กูต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม บอกกูหน่อย